โอ้โหบัตตัวนี้
เอา บังเอียดชนชนไตริมรก
รอสวยสวยสวย มันมันไตดิมไตดิม
มาทุกคนวันนี้เรามาลาฟองลาวดกันแล้ว
ไปทุกคน ไป
ว่าเราเราจะได้จับมือเปล่าไหมบังเอียดมือเปล่าไหมไปเลยดิ
ไม่ต้องเล่นพื้น มือเปล่า
เออไปไปเลย
ลงเล็กๆมือเปล่าพี่
ว่าเราจะได้ไหม
ครับเพิ่งลงเลยพี่ไม่รู้แน่ใจด้วยนะน่าจะได้น่าจะได้
ไป ไปเลยกันทุกคนว่าเราจะได้ไหม
ไปวันนั้นมึงบอง
บังเอียดมือเปล่า วัดกระรักฟองไหมบังเอียดมือเปล่า
เออมือเปล่าจริงอะ
บังเอียดปลากัดมือเปล่า
จับนี่เองไม่ต้อง
ไม่ใช่บงลา
อ่าพบแล้วฟองนึงพี่
อ่าเห็นไหม
แล้วไหมพี่ ของแท้เลยพี่นี่เห็นไหม
นี่นี่นี่วดกันพี่นี่นี่นี่วดใหญ่เลยพี่ใหญ่กว่าไหมพี่
เนยเฮ้ย เฮ้ยนั่นนี่กันนี่
ใหญ่กว่าไหมพี่
นี่พี่ฟอง
วดวดแล้วเรา
นี่ฟอง
เอาวดไหนก่อน
ไหนฟองไหน
นี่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 พี่
โอ้ยมึงร้อนโอ้ยมึงร้อนโอ้ย
วดใหญ่กว่าไหมพี่ วดใหญ่กว่าไหมพี่
กูรอมึงร้อนพวกนี้ มึงจะเปิดบักบุงกันดิ
ใหญ่กว่าไหมพี่
โอ้โหพวกนี้มึงรู้
ใหญ่กว่าไหมพี่
โอ้โห
ใหญ่กว่าไหมพี่
อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืมนั่นทุกคนอืม
หยาบหยาบหยาบเอาต่อ
เนาะ
เดี๋ยวฟองนี้ไม่น่ามีปลาฟองนี้มี
เออเอาเราอยู่เอาล่วงล่วงมือเปล่าเลยพี่
ใส่ถุงก่อนพี่น้ำใส่ถุงก่อน
น้ำได้ทุ่งเลยบางนั่น
มาลั่น มีไหมถุง เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีเอา
นู่นนู่นเห็นแต่ไกลแล้วนู่นวน
โอ้ย
นู่นนู่นนู่นเห็นแต่ไกลแล้ว
นูฟองลาวมาลั่นโลบักบัด
เห็นแต่ไกลแล้วบางลั่นใหญ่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 ใครใหญ่นั่นก่อน
นี่นี่ตาว่า นี่ นี่ตาว่าน้ำเต็มนี่เลยโอ้โห
อืม
มีสามฟองติดติดเลยทุก
นู่นนู่นนู่นวนนู่นแล้ว
นี่โอ้ยเดี๋ยวปลาอยู่ไหนอะพี่
เออปลาอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ลวงมาวันนี้ดักหน้าเลยลวง
ไหนลองเลยดิไหนไหน
นี่นี่นี่
อ๋อลองเลยดิ นี่
รอน้ำลึกกันดอ
เออ มีฟองกันนะเนี่ย
อืม
นี่ดิ โอ้ปลาไปชุ่มมึงจ้า
เฮ้ยบ้าทำทำวัดโลกว่ะ
เฮ้ย เอออยู่ในปลาพี่
ยังเดี๋ยววด
เดี๋ยวนี้ ไม้มันอยู่ในนี้มึงเจอ
ฟังลิ้นนั่นแหละ
นี่อยู่ได้แล้วนี่ลองตักเลยดิ
อืม
ไหนปลาเป็นไงนี่
มันอ่ะ
ตัวเมียไว้เลยแกเดี๋ยวตัวผู้มันอยู่ไหนนั่นน่ะตัวเมีย
อืมเมียแบบปูอยู่
เก็บเมียไปก่อนมึงจะมึงลั่น
ปูอยู่ไหนอ่ะ
มึงเก็บเมียไปก่อนมึงลั่นลุง
นี่เตะเรา แล้วปูอยู่ไหนลาชีเกือบไปเกือบไป
โอ้เก็บเมียไปก่อนเก็บเมียไปก่อนไม่เป็น อุ้ยนี่เนี่ยปลาอยู่นี่แล้วไหวหนึ่งเดียว
ฉุนฉุนยื้อ
เจ้าหวาเจ้าหวา นั่นน่ะนั่นน่ะตัวนึงนี่
อืมจริงอะไร
ตัวเมียนี่เก็บก่อน
ไม่ใช่
แต่ในนั้นก็อยู่แต่วันเลยจ้าเลยสิ
อืม เนี่ยอยู่แต่รองรองนี้
จะรู้วันนี้มันจะอะไรสิ
อืม
โอ้นี่ฟองเราจ้า
จริงอ่ะ
มันก็ฟองนี่ก็ฟองจริงเหรอมึงนั่นนี่
เออเดี๋ยว
ฟองโอ้โห
พวกเราทุกคนวัดปีอยู่ลังฝนตก
จานี่ฟอง อันนั้นฟองนี่ฟอง
ปลาอยู่เปลือ
อ๋อน่ะอ๋อเหรอ
อืม
โอ้เหรอ
ปลาอยู่นี่
ฟองพี่ แทงเลย
ลังฝนตกด้วย อืม
อุ้ย
บ้าเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ไหม
มา
อยู่เนี่ยอืม
เดี๋ยววัดอึ้งจองเชียงครกอ่ะ
แทงก็เลยอุ้ย
แน่งลัน
มันนั่นปกฟองเหรอ
ไม่ฟองฟองแบบเลย
อุ้ย
ฟองแบบน้ำตื้นนะ
มาเดี๋ยวปลาดิไปไหนวะ
ฟองน้ำตื้นในน้ำมีมั้งลัน
ไม่มีลวงเลยมันลวงด้วยมือเปล่าเลย
บอกว่ามันเพิ่งเพิ่งต่ำ มันเพิ่งต่ำ
เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ปกฟองแต่ไม่ปกปลาไม่ได้ ผมเสียดายมากเลยเจอหวดแล้วเอาปลาไม่ได้พี่
วอดสี่วอดนะได้ปลาตัวเดียว
ดักไว้ก่อนนะพี่
ไหนดักไว้ก่อนมันมันจะออก เอาล่วงเลย
ไหนพี่โอ้โหพี่
โอ้วอด
หวดสวยน่าจะตัวดี
แล้วปลามอยู่ไหน
ไม่รู้พี่อืม
เออแล้วปลามอยู่ไหนไหน
ไหนพี่ นั่นนั่นหลับไปเลยไหมไหนพี่ ไหนปลาพี่
เฮ้ยในปลานะพี่
ไหนพี่
วอดมีแต่ปลามันหลอกวอดหมดเลยนะ
เฮ้ย นั่น เฮ้ย
หลอกวอดหมดเลย
มึงอย่าโชว์เลย
ไหนล่ะเบ้
โชว์เลยดีกว่ามึงเนี่ย
ไม่ต้าวอดไปเลยไหม
เออ เออ
หลอกวอดหมดเลย
พี่ฟองกบนี้แน่เลยมึงเนี่ยน่าจะได้
ไอ้ทำไรอะทำไร
อะไรมึงนั่น
เฮ้ยมึงลั่น
อะไร
ไอ้ฟองเหรอ
เนี่ย
บับกันเลย โอ้รู้ดิ
อร่อย พบตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้ไปไหน
ไหนในรู้ไหมไหนรู้ไหมเนี่ย
โพรงลูกข้างหน้า
อ๋อเนี่ยได้เบอร์เฮ้อ
เออ
เฮ้อบังจ่าตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เอา
เออทุกคน นั่น
อืม
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อสองเลยอืม
ไหนดิโอ้ยสองแล้วไป
สองร้อยรับรถถัง
เออ ไหนในโพงไม้ไหนพี่
ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลย
ไม่อยากได้ตัวดีกว่า
ไม่ได้ตัว
อืม
พองเหรอ
โพรง
ไหนนำไปเลยนำไปเลย
มันอยู่หน้าโพรงมึงน่าจะเข้ารบลาเรา
เข้าหลบเข้าหลบ
ดักดักรถดักรถก่อน
โอ้โหบัสตัวนี้
เอา บังเอียดชนชนไตริมรก
รอสวยสวยสวย มันมันไตดิมไตดิม
เออเหรอผมเจอโฟนไหมล่ะ
จริงเหรอ
จ้วงเลยกันจ้วงเลย
โอ้ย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  บางถัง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 
ไม่ต้องรอจ้วงจ้วงเลย
บางถังบางรถบางถังบางรถไปต่อพี่ ในพงได้ป่ะไหม
ไม่ต้องท้าเลยนั่นเพราะว่าน้ำมันห้วย
ฟองที่มาเจอ
นู่
เว้ยไต่ขอบได้ผลแล้วจ้ะ
นู่นู่โพรงไม้นู่นเห็น
มันเลย
เออมันอยู่ในโพรงแต่ไม่ได้ดีกว่า
นี่แต่เต็มเลย ไหนไหนพงไม้ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าเห็น
ว่าจริงเหรอ ไปได้ที่มีของไหม เออได้แล้วบังจ้า
ดูดิ เอ้ามึงเหยียดเก็บ
เอ้ยเก็บ
เก็บไปก่อนไตริมไตริม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไตดิมไตดิม ได้แล้วทุกคน
เดินเลยวันนี้วัดร้อยดิ
กี่ตัวแล้วบังลันดู
สี่เลย
ดูบังลันปื้อ ไปไป ไตดิมบังจ่าครับเลยดิไหนพง มือไว้เลย น้ำทวนแล้วบังจ่า
น้ำเตือนดักรู้ไว้ก่อนไม่มีวอด
ดักเลยดักเลย
มีไหม
ไม่มีวอด
อยู่ในรูนั้นจริงมั้งอย่าดู
ไหนจริงเหรอ
ล่วงล่วงเอาตีนล่วงดิ
ออกไปไหมออกไปแล้วได้แล้ว
บับไม่มี
สวย
ไตริมไหมเงี้ยไตริมไปได้พ้นสู้ไตริม
ได้พี่จัดไปพี่
กินข้าวแล้วนี่ผมได้เรียก
เออ
เรียกว่ายังอยู่
ไตริมไปเงี้ยไตริมไป
ได้พี่จัดไปพี่ ไปดิ้นไปเลยพี่
โต๊ะริมมึงอย่าโต๊ะริม
เราเรียนมาพี่ได้จัดไป ปืดวัน
ดำปื้ดเลย ในชูมือชูมือชูเออแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เอาไปเอาไป ไหนมันเอา ตัวเล็กมันเดี๋ยวก็ไปเลือก
เขียวปืด
ได้เลยพี่ได้เลย เป็นไงพี่
อืมแป๊บเดียว
เดทพี่ไปต่อ ตรงนี้น่ามีตรงนี้น่ามีพวงเหมือนกัน อย่า
เราเล่นน้ำน้ำสูงเลย
มีน้ำถึงเลย
อืม
นี่น้ำตื้น นี่น้ำขอบ
ได้พ้นตกรักห้าเลยนี่
แน่นอนเลยเนาะ
อืม ถ้าไม่เงียดเอาเลยจัดเลย คลิปนี้ให้ให้บังเอียดทิ้งทวนเลยเรียกว่าบังเอียดไม่ได้มา
สวยเลยจ้ะ ไม่ได้มาอุ้ยพวงหลังจ้า
พวกเรา
ดักแล้วจ้าดักแล้วดักไว้
ล่วงไหม
ดักไว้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 
ล่วง ดักตรงไหนเอา
กุมไว้กุม ฮันน่ะจ้าฮันน่ะ
อยู่ในเลยนะ
เออดักแล้วจ้าฮันน่ะ
ล่วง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 
มังลันตายไหม
ไม่ตันแล้ว
โอ้โหเด็ดทุกคน
โอ้โหเด็ด
ดูนี่ลองเลยสินะ
รูตัดเดียวนี่นะ
ปลาตีลังกาแล้วจ้า น่าจะออกไปแล้วมั้ง พอแล้วยัง อา
อืมตีตีลังกาออกไป่แล้ว ยำแล้วตีลังกาออกไปแล้วทุกคน
ดาวอ่ะ ฮะ หน่วยเงียบปลาน้องจ่า
ก็เฉือนเนาะ
เออ
น้ำตัดเดียว
อืม ไปประชุมตอนไหนอ่ะ
อืม
พวกตรงแล้วทุกคนดู
น้ำตัดเดียวนี่ทุกคน
แต่ปลาไม่อยู่ เอ้ย
เป็นไปได้พี่
เอ้ยฟองนั่งสวยตรงนี้หน้ามีมึงจ่านี่ นั่นแหละฟองมึงจ่า
เอาฟองยิงเหรอ
นู่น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 นี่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 เราฟองไงลุงจ่า
ดักดักไว้ก่อนเลย
เอานี่เลยเอาดักดัก
ดักดักไว้ก่อนเนาะ
เอาเตะเตะเตะ
บับ
หน่วยยำจ้า
เฮ้ยบ้าแล้วเหยียดรุนมาหน้าดิ
เอ้ย
เฮ้ย
รอจะได้ฟองนั่งสวยนึง
ฟองเต็มหมดนี่ทุกคน
รอทุกคนเออ จะได้นะเลยมึงเหยียด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราดักลูกพร้าวนะ
มาหนึ่ง
มันมันมี
เสียดายเอง
ที่ลูกพร้าวเรียกว่า
เสียดายเองทุกคนเลย
เดี๋ยวนี้มายกอยู่พอดีเลยนี่
จริงเหรอ
นั่นน่ะ
เนี่ยเหยียบเอาเลย มาดูดิยังไหมยังไงไหม
มีไหมพี่
บึ๊บไม่มีทุกคนดักไว้ใหม่
โอเคเลย
อุ้ยมาออก
อะไรนะ
โอ้เนี่ยบังจ่าที่บังจ่าดักได้
อุ้ย อุ้ย
อ๋อในในนั่นเลย
อุ้ย
ใช่
อุลลอ
เนี่ยได้เร็ว
ดำปืดเลย
ที่ดักไว้กว่า
นี่นี่บนระดับตัวยกใช่ไหม
จริงเหรอ
เออมัน
มันหลวดออก
เฮ้ยสุดยอดเหมือนกัน
เอาดำปื้นเลยเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
แยกเลยไหม แยกไปเลยแยกไปเลย
อ่า
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
แยกไปเลยตัวนั้นสวยเลย
ดำปื้นเลยตัวนี้
ที่บังจ่าดักเรียกว่านี่
นี่ถ้าเราก็มาดักไว้ได้ได้ทุกอันนี้นะมัน
นี่บังจ่านี่ลันลันยกขึ้นใช่ไหมเดี๋ยว
อืม
มันหลวดออกเลย
อ่าทุกคนดำปื้นไอ้นี่ปลาดักนะนี่
เด็ดเด็ดเด็ด ดำปืดไหม รอ ไหนไหนไหนที่ไหนที่
ปลาดักตัวนี้
รอปลาดักปลาดักอุ้ย โอ้โห
ได้ผลบอกว่าดักตั้งไว้นี่มึงเอียดนี่
โอ้โห
รอน้ำขี้
อะไรนั่นพี่
เป็นรูเป็นรูแบบนี้มันไป
โอ้โห โอ้โห
ตอนนั้นดำเนี่ยมึงจะ
ปลาดักปลาดัก อืม
น้ำไหนดีอะ
ไอ้คนโอ้โห
โอ้โห โอเคทุกคนวันนี้ก็ได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วยเลยเนาะ ไปจบไปจบ
ปิดจบปิดจบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามอะไรกันใหม่จะไปจิบไปมาดูเปิดไป
สวยไป